ครับวันนี้ก็วันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ มาอัปเดตราคา บี ที ซี ราคา Bitcoin ตลาดคริปโตกันนะครับผมวันนี้ บี ที ซี อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบเก้าจุดศูนย์สี่ Ethereum หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง Bitkub ห้าสิบสองจุดห้าเจ็ด เอ็กซ์ อาร์ พี สิบสี่จุดสี่สี่ บี ซี เอช สามพันแปดร้อยสามสิบสามจุดหนึ่งสาม ยู เอส ดี ที สามสิบสามจุดหกเก้า บี เอ็น บี หนึ่งหมื่นห้าร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดหก เอ็กซ์ แอล เอ็ม สาม เอ ดี เอ สิบสองจุดสาม แวน เจ็ดจุดสองห้า โอ เอ็ม จี ยี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ซิล ศูนย์จุดแปด เอส เอ็น ที ศูนย์จุดแปดสาม ซี วี ซี สามจุดห้า แอล ไอ เอ็น เค สองร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า ไอ โอ เอส ที ศูนย์จุดสามสอง แซด อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดจุดสี่สอง เค เอ็น ซี ยี่สิบจุดห้าสี่ เอ บี ที สามจุดเจ็ดห้า มานา สิบห้าจุดเจ็ดสี่ ซี ที เอ็กซ์ ซี ห้าจุดสี่เก้า ซิก ศูนย์จุดเก้า เจฟิน เก้าจุดหนึ่งห้า พาว ห้าจุดห้าห้า ดอคอย สองจุดสี่ ที อาร์ เอ็กซ์ สองจุดสามสาม ดี เอ ไอ สามสิบสามจุดห้าหนึ่ง ยู เอส ดี ซี สามสิบสามจุดหกหก บี ยู เอส ดี สามสิบสามจุดหกเก้า บี เอ ที เจ็ดจุดสี่ เอ็ม เค อาร์ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามหก อี เอ็น เจ สิบเอ็ดจุดแปดแปด บี เอ เอ็น ดี สี่สิบแปดจุดสามห้า ซี โอ เอ็ม พี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสามจุดเก้าเจ็ด เค เอส เอ็ม แปดร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ดี โอ ที หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปดเก้า เอ็น อี เอ อาร์ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งแปด เอส ซี อาร์ ที สิบเจ็ดจุดหก จี แอล เอ็ม เจ็ดจุดสี่หนึ่ง วาย เอฟ ไอ สองแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยสิบแปดจุดเก้าแปด ยู เอ็น ไอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่ห้า เอ เอ วี อี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้าสอง เอ แอล พี เอช เอ สามจุดสี่เจ็ด โอ ซี อี เอ เอ็น สิบจุดแปดเจ็ด เอส เอ็น เอ็กซ์ เจ็ดสิบสองจุดสองสอง เอส เอ เอ็น ดี สิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง บี เอ แอล หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ซี อาร์ วี ยี่สิบเจ็ดจุดแปด จี อาร์ ที สามจุดเก้าสอง Matic ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งแปด เอ เอ็กซ์ เอส สองร้อยสามสิบจุดห้าห้า Sushi สามสิบจุดสองหนึ่ง ไอ แอล วี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ยี่สิบห้าจุดสามห้า ดี วาย ดี เอ็กซ์ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกห้า อี เอ็น เอส สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหก กาล่า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง จี ที หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดเก้าเก้า แอล วาย เอ็กซ์ อี สี่ร้อยสี่สิบหกจุดสี่เจ็ด ซี เอช แซด สามจุดหกแปด จี เอฟ สองจุดเจ็ด โซ หกร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ดสาม เอ วี เอ เอ็กซ์ ห้าร้อยสิบแปดจุดหกสาม เอฟ ที เอ็ม สิบสองจุดห้าเจ็ด ลูน่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง เอ พี อี หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสองสี่ บี เอช บี เอ อาร์ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า แอล อาร์ ซี เก้าจุดเก้าสี่ เอ แอล จี โอ ห้าจุดหก ซี อี แอล โอ สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด เอ็กซ์ ที แซด สามสิบจุดสี่เก้า จี เอ แอล สี่สิบแปดจุดห้าแปด โอ พี ห้าสิบหกจุดห้าหก อะตอม สามสิบหกจุดสามเจ็ด แอล ดี โอ หกสิบเอ็ดจุดสามสาม เอส ที จี ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง เอ เอ็กซ์ แอล สิบแปดจุดเก้าเจ็ด สิบแปดจุดเก้าสาม เอฟ แอล โอ ดับเบิลยู ยี่สิบหกจุดหนึ่งสี่ เอฟ เอ็กซ์ เอส สองร้อยยี่สิบจุดศูนย์หนึ่ง เอช เอฟ ที สิบห้าจุดห้าสาม เอ อาร์ บี สามสิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง ครับ นี่เป็นราคา บิตคอยน์ ราคาตลาดคริปโต ในกระดานเทรดของ Bitkub นะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เราก็มาอัปเดตราคาของ บิตคอยน์ กันทุกวันนะครับ ราคา บิตคอยน์ การเดินทางของ บิตคอยน์ ครับ การลงทุนใน บิตคอยน์ ว่าเราจะประสบความสำเร็จในการลงทุน ไหม ตลาดมีความผันผวนสูงนะครับ โปรดระมัดระวังในการลงทุนครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ถ้าอยาก ดูราคา ย้อนหลังง่ายๆก็กดติดตามด้วยนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ